เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
12:08 น.ชัยวุฒิยืนยันนายกรัฐมนตรีไม่ครอบงำพรรคพลังประชารัฐเรียกคุย 6 รัฐมนตรีเป็นเรื่องปกติขณะมองร้อยเอกธรรมนัสมีปัญหาจึงต้องปรับโครงสร้างพรรคย้ำหากไม่ไปทางเดียวกับนายกรัฐมนตรีก็ทำงานยากยืนยันกรรมการบริหารพรรคยังไม่ลาออก 12:24 น.นายกรัฐมนตรีย้ำไทยพร้อมขับเคลื่อนความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นแบบใจถึงใจและเป็นมิตรแท้ 12:37 น.ยุทธพงศ์ยืนยันประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยไม่มีการเลือกหัวหน้าพรรคใหม่ย้ำสมพงษ์ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมไม่มีสัญญาณเปลี่ยนแปลง 12:42 น.อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีน้ำยังท่วมหนักชาวบ้านเดือดร้อนจำนวนมากหลายหมู่บ้านถูกตัดขาดจนเป็นเกาะ ล่าสุด 12:55 น.ตำรวจบุกจับสถานบันเทิงย่านทองหล่อลักลอบขายสุรารวบ 61 นักเที่ยวมั่วสุมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup